สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาพูดถึง เอ่อ โอ ดี โอ นะครับ เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ ทริปนะครับ อ่า เนี่ย ทริปหนึ่งนะครับ ทริปสองนะครับ ตอนแรก เอ่อ อยู่หน้านี้ทุกคันนะครับ โอ ดี โอ เนี่ย ก็คือเป็นหน้าผลรวมของรถคันนี้นะครับ ว่าวิ่งมากี่ กี่โลแล้วนะครับ อันนี้รถผมเนี่ยวิ่งมา เจ็ดหมื่น กว่าโลแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามาทริปหนึ่งเนี่ย บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานในตรงนี้นะครับ ทริปหนึ่ง ทริปสองนะครับ ก็จะ จะมาแนะนำว่าใครที่จะใช้ทริปหนึ่ง ทริปสองเนี่ย วิธีการใช้ก็คือนะครับ ตอนแรกเนี่ยบางคนอาจจะวิ่งไปแล้วนะครับ ประมาณ แล้วมันก็ค้างแล้วทุกคนก็ไม่ได้กลับมาเซตให้มันเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะเริ่มใหม่นะครับ อ่ะ อันเนี้ยคือผมขับรถมาวันนี้ทั้งวัน หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลนะครับ เติมน้ำมันไปร้อยหนึ่ง ผมก็จะทำอย่างนี้ทุกวันแหละ ดูว่าเออวันนี้เราวิ่งไปกี่กิโลนะครับ แล้วก็ทริปสองจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่มันก็จะรันอยู่เหมือนกัน ทริปหนึ่ง ทริปสอง ใช้คู่ขั้ว เอ้ย ทุย คลิป ทริปหนึ่งกับทริปสองเนี่ย ถ้าจะ ถ้าเกิดจะใช้ทั้งสองอันเนี่ย ผมจะใช้กรณีแบบออกทริปไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ แบบ อ่า ขาไปเราเริ่มเซตนะครับ ทริปหนึ่งให้เหลือศูนย์นะครับ ว่าเออขาไปเนี่ยเราวิ่งไปกี่กิโลนะครับ แล้วทริปสองเนี่ยก็ใช้ตอนขากลับจากไป ขากลับจากไปเที่ยวนะครับ ว่าเออใช้ระยะทางเท่ากันไหม หรือว่ามีอะไรอย่างอื่นที่เราไปทางเส้นทางอื่นไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับ ถ้าเกิดใครจะใช้นะครับ ถ้าเกิดสตาร์ทรถแล้วจะหยุดที่หน้า โอ ดี โอ นะครับ แล้วกดที่ไกลนะครับ ไกลตรงมือซ้ายเราเนี่ยทีนึงนะครับ มันก็จะไปที่หน้าทริปนะครับ แล้วถ้าเกิดใครยังค้างเลขที่ไม่ใช่เลขศูนย์นะครับ ถ้าเกิดจะเริ่มต้นออกจากบ้านเนี่ยให้เซตไปที่ศูนย์ ก็คือกดที่ เอ่อ ไกลค้างนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า เห็นไหมครับ มันจะเหลือ มันจะกลับมาเป็นที่ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ก็อันนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะวัดระยะนะครับ ว่าสมมติว่า เออ วันนี้เติมน้ำมันไปร้อยหนึ่งเนี่ย มันจะวิ่งได้สักกี่โล วิ่งได้สักกี่วันประมาณนี้นะครับ หรือว่าสำหรับคนที่ออกทริปนะครับ ก็ อ่า พอออกจากบ้านนะครับ ก็ปรับทริปหนึ่งอันนี้ให้มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์ พอไปถึงปลายทางแล้วก็จดนะครับ ว่าเออวิ่งไปกี่กิโลนะครับ แล้วพอจะขากลับใช่ไหม ใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนเป็นทริปสอง เห็นไหมครับ ทริปสองเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว อันนี้ผมลืมเซต อ่า ตอนนี้เป็นศูนย์แล้วนะครับ ก็ตอนออกจาก เอ่อ ที่พักนะครับ ที่เราไปเที่ยว แล้วก็กลับบ้านประมาณนี้นะครับ ดูว่า เออ เราวิ่งใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ข้อดีของการใช้พวกทริปพวกนี้มันจะบอกไอ้นี่นะครับว่า ไอ้เนี่ย วันเนี้ย คือถ้า ถ้าสมมติว่าวันนี้ผมอยากรู้เนี่ยว่าน้ำมันผมเติมไปร้อยหนึ่งเนี่ย วิ่งได้สักกี่กิโลประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันต่อมานะครับก็คือมันจะมีอันข้างล่างนะครับ มันจะเป็นบอกนะครับว่าน้ำมันกี่เอ่อน้ำมันหนึ่งลิตรเนี่ยวิ่งได้กี่กิโลนะครับ อย่างของผมเนี่ยเต็มที่ประหยัดสุดก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งอันนี้คือประหยัดสุดแล้ว นอกจากวิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนั้นจะขึ้นกระโดดไปที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็คือวิ่งวิ่งน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเกิดวิ่งส่งอาหารทุกวันนะมันจะอยู่ที่ประมาณราวๆ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า นะครับ บางทีถ้าขับช้าหน่อยก็กระโดดขึ้นไป สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็อันนี้ก็คือข้อ ข้อมูลการใช้ทริป ตรงนี้นะครับ ทริปหนึ่ง ทริปสอง นะครับ โอเคครับ Audio ก็คือหน้ารวมผลรวมนะครับของรถว่าวิ่งมาทั้งหมดกี่กิโลนะครับ ทริปก็ใช้แบบที่ผมบอกไปครับว่าเอออยากรู้ว่าวันนี้เราวิ่งกี่กิโลอะไรประมาณนี้ หรือว่าถ้าเกิดจะใช้ทั้งสองทริปก็คือขาไปขากลับก็กดทริปหนึ่งตอนขาไปทริปสองตอนขากลับประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่อยากจะลองใช้งานแล้วไม่รู้ว่ามันจะใช้ยังไงนะครับ ก็แนะนำว่ามันใช้ประมาณนี้นะครับ